เมื่อพระเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์ที่วงคตแล้ว พระยานันทเสนอนุชาก็ได้ครองเมืองแทน อยู่มาได้ 13 ปี สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้เข้าสู่ปรินิพพาน พระยานันทเสนได้ร่วมกับพระยาศรีเมืองก็คือ พระยาอินทปัตนคร หรือกัมพูชาในปัจจุบัน พระยาจุลนีพรหมทัตหรือตังเกียโบราณ พระยาสุวรรณพิงคาร แห่งเมืองหนองหานหลวง และพระยาคำแดงแห่งหนองหานน้อยอำเภอกุมภวาปีในปัจจุบัน พากันก่ออุโมงค์ไว้เป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุเป็นพระธาตุพนมครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 8 พระมหากัสสปะ และพระอรหันต์500 องค์ ได้นำเอาอุรังคธาตุมาไว้ที่ภูกำพร้า บรรจุไว้ในเขาไม้โพก่อน เมื่อพระยานันทเสนที่วงคตแล้ว เจ้าเมืองต่อมาก็ได้ย้ายเมืองมาตั้งเหนือพระธาตุพนมในดงไม้รวก เพราะบ้านเมืองเดิมไม่มีความอยู่เย็นเป็นสุข จึง